โอเคผมอยู่ผมบอสคิดบวกนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนนทนนท์เนาะ ซึ่งนะครับ ก็ติดโควิดอีกแล้ว ใช่ครับ ติดอีกแล้วครับผม ซึ่งนะครับนนทนนท์นะครับ ชื่อจริงชื่อธนนท์จำเริญนะครับ ชื่อเล่นชื่อนนท์เนาะ เป็นนักร้องผู้ชนะจากรายการประกวดร้องเพลงถึงสองรายการนะครับผมนะก็คือรายการ The Voice Thailand ซีซั่นหนึ่งเนาะแล้วก็ The Masked Singer นะครับซีซั่นสี่ เออ The Masked Singer ซีซั่นสี่เนี่ยเป็นในนามหน้ากากเป็ดน้อยเนาะ นนท์ได้ย้ายมาเข้าร่วมเป็นนักร้องในสังกัดเลิฟอีนะครับ เมื่อเดือนมีนาสองห้าหกสี่นี้เองนะครับผมนะ ซึ่งนนท์นะครับ เกิดสี่มีนาคมนะครับพศสองห้าสามเก้าเนาะ โอเคผมเดี๋ยว ผมจะเอาข่าวสารจาก การที่ติดโควิดมาให้ดูกันนะครับผม โอเคผมไปเลยครับ
A few moments later.